สวัสดีค่ะ มากินขนมจีน น้ำยา อ่า เขียวหวาน หมู ใส่ลูกแว้ง คนคนคน สับให้มันเส้นเล็กๆ มันจะได้กินง่าย สตอเหลือจากเมื่อวาน แกงเขียวหวานก็ที่ทำให้พ่อใหญ่กินเมื่อเที่ยงนี้แหละพี่น้องน้ำยาเหลือก็เลยมาราดใส่ขนมจีน ผักกวางตุ้ง หวด แกะใส่ลงไปเลย มื้อนี้อากาศอบอ้าว ร้อน เมื่อวานฝนตกวันนี้อากาศอบอ้าว ชอบกินลูกแว้ง มา เหลืออยู่ในตู้ในสิตำน้ำพริกกะปิอยู่จักหมื่นกินกับน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บลูกแว้ง ภาคอีสานเขาเอิ่นมะเขือพวงบ่ ว่า มีคนหยบมองอยู่ ให้กินแล้วยังหยบมองอยู่ มาได้จากเด้อผู้ใดไม่ยังไม่ได้ เมนูเย็นนี้ก็นี่แหละข้าวปุ้น กินแล้วฟังนี่ นานๆทีหรอก ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ คือ อย่างล่ะ กินได้แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่อาหารที่อ่า เมนูโปรดแต่กินได้อยู่ ต่อ เมนูโปรดเนี่ยสิเป็นพวกลวกผักตำแจ่วตำน้ำพริกพวกน่ะ ขนมเส้นขนมจีนส้มตำกินได้อยู่แต่ไม่ถือว่าอยู่ในเมนูโปรดเพราะว่าแนทไม่ใช่คนภาคอีสานโดยกำเนิดเนาะแนทมาจากใต้ ก็สิมีเลือดแม่อยู่แน่ละจ้ะแม่คนโคราช แม่เน็ตบ่แม่นคนใต้เนาะ คนโคราชเพียงแค่แกไปได้แฟนอยู่ ภาคใต้ เลยมีเลือดแม่อยู่ ใส่มันเบิดหรอ แต่ว่าพี่สาวพี่ชายน่ะได้เลือดคนใต้เต็ม เต็มร้อยได้เลือดพ่อ เป็นคนที่เงียบ ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร แห้งพี่ชายนี่แห้งจังเลยล่ะ โลกส่วนตัวเนี่ยโอ้ย จะไม่ค่อยพูดก็ ไอ้นู่นเท่าไหร่ พี่สาวเนี่ย จะเป็นคนประเภทที่ดุดัน แล้วก็อะไรอะ ว่าวหนักหนักกว่าเน็ตอีก ได้พ่อเน็ตนี่ว่ายังว่า ถ้า คือเป็นคนที่สงสารคนอะแต่ไม่รู้จักสงสารตัวเองบางที เห็นเขามาพูดอะไร ให้สะเทือนใจหน่อยฟักวสัน ฟักช่วยเขาทั้งๆที่ตัวเองก็บ่มีดอก แล้วก็เป็นคนที่อะไรอะ มักม่วนมักเฮฮามักเข้ากับคน เยอะๆไม่ชอบอยู่ อะไรล่ะซีเรียสถ้าทำงานเนาะจะเข้ากับหมู่กับพวกเฮฮาไปนำหมู่นำพวกแต่พี่สาวกับพี่ชายนี่ จะไม่ค่อยนู่นเด้อพี่น้อง เน็ตเลยว่าเน็ตได้เลือดแม่อยู่ คนอีสานมักม่วนตัวยิ่งทำงานนี่เฮ้ย ได้พ่อมาตรงเป็นคนที่แข็งแกร่ง ลูก แม่เน็ตสามคนนี่ บ่เคยมีใครมาขอ สร้างความลำบากใจให้แม่เลยพี่น้องโตแล้วคือ ไปสร้างอนาคตตัวใครตัวมัน อาจจะขอ ความช่วยเหลือจากแม่บ้างตอนเริ่มต้นเพราะจากนั้นเนี่ยคือยืนยันด้วยแขนขาแขนตัวเองเบิด อันนี้เลือดพ่อเลือดนักสู้ แม่เน็ตเลยว่าลูกสามคนไม่มีใครมาทำให้แม่เดือดร้อนเรื่อง ภาระหนี้สินจักคน ใครสร้างคนนั้นต้องเคลียร์คนนั้นต้องหาคนนั้นต้องปลูกเองบอกเคยว่าอหย่างล่ะนั่งความเดือดร้อนมาให้แม่เนาะพี่พี่น้องสามคนเน็ตนะไม่เคยมีหนี้หรอกแต่พี่กับพี่สาว เขา มีอะไรล่ะ ภาระหนี้อยู่ เขาผ่อนรถ นี่บทแล้วล่ะ พี่ พี่ชายไม่ใช่ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วมั้งพี่สาวหน้าอีกจะเลยแค่สองปีนี่แหละ พี่ชาย สี่ประตูพี่สาวก็สี่ประตูรถยนต์ เพราะว่าปากัดตีนถีบช่วยกันสองคนผัวเมียเขา ไม่เคยมาวุ่นวายกับแม่กับน้อง ยังว่าแต่ละคนมีเลือดนักสู้ของพ่อ แต่ก็มีนิสัยเหมือนแม่คือความ แข็งแกร่ง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากมี นั่นก็คือสร้างอนาคตสร้าง ออกไปผจญภัยโลกกว้างด้วยตัวเอง บ่เคยอยู่กับแม่บ่เคยอยู่ ขอแม่กินนะแม่พี่น้องลูกแม่สามคน คือสิบแปดปีแล้วบ่เคยอยู่กับแม่จักคน ไปใครไปมันหมด ไปหาประสบการณ์ด้วยตัวเองไปหาดิ้นรนใส่ปากท้องด้วยตัวเอง พี่ชายไปตั้งแต่อายุ สิบหกพี่สาวไปแต่อายุ สิบสี่เน็ตนี่ไปช้ากว่าหมู่สิบเจ็ด เพราะว่าเรียน พี่ชายน่าจะสิบห้าไม่ถึงสิบหกหรอก พี่สาวน่ะ สิบสามสิบสี่นี่แหละเน็ตช้ากว่าเพื่อน สิบเจ็ดปีเกือบสิบแปด เพราะว่า พี่ชายกับพี่สาวอยากให้เรียนก็ส่งให้เน็ตเรียน ทีนี้ชีวิตมันพลิกผันตอนที่พ่อกับแม่มาทะเลาะกันเรื่อง พ่อเจ้าชู้เนี่ย ก็เลยทำให้หยุด นั่นแหละพี่น้อง ถ้าเราออกมาต่อสู้เผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเองเราก็เรียนรู้ได้ไว มัวแต่คอยความช่วยเหลือจากแม่เราก็ไม่โต แนทเลิกกับสามี ที่อุดรก่อนแนทจะเช่าบ้านเนาะ บ่มีเงินติดตัวจักบาทได้พี่น้องเหลือยี่สิบบาท แต่เจ้าของห้องเช่าเขาก็ดีเขาให้เข้าอยู่ก่อน เขาบอกว่าเก็บเงินได้ก็ค่อยมาจ่ายแกยอดย้อนหลัง บ่มีอีหยังด้วย ยังดีว่าพ่อของเด็กน้อยเข้าเข้ามา อันช่วยตอนเน็ตจะย้ายเข้าห้องใหม่เนาะเพราะว่า เน็ตไม่มีเงินเกก็เลยเข้ามาช่วยเน็ต ห้าร้อยตอนนั้น เน็ตก็เลยว่าเออเอาไปมัดจำห้องแต่ตัวเองว่ามีตังค์ติดจักบาทก่อนที่จะเลิกกันเขาก็เลยช่วยมัดจำห้องให้ห้าร้อยแล้วก็ต่างคนต่างไป เขาก็ยังมีความดีอยู่ จากนั้นมาก็ปากกัดตีนถีบเลยพี่น้องเนี่ยเลยว่า ดีอย่างที่เรามีเลือดพ่อนักสู้กับเลือดแม่ ความอดทนความแข็งแกร่งที่พ่อแม่สอนมาแต่เล็กป้าข้ามเขาข้ามอหย่างเหรอ ป้าไปเก็บกาแฟไปรับจ้างพี่น้องเอ้ยเด็ก แปดขวบเจ็ดขวบเดินข้ามลูกเขาสองสามลูกตามพ่อแม่ ไปเก็บกาแฟ จักของพลุงพลังตัวน้อยๆเน็ตเลยว่านั่นแหละมันก็ทำให้เรา ได้เรียนรู้ชีวิตประสบการณ์จริงเนาะ จากเด็กใต้จังหวัดระนองสู่ภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีมันไกลเติบอยู่เลย เบิ่งเอาโลด ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ